สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสปอยโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษภาคที่ หก Stone Ocean ซีซั่นที่ สาม อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่พวกโจลินแหกคุกออกมา โจลินก็ได้คิดถึงยานพาหนะที่จะใช้ในการเดินทาง แล้วโจลินก็เลือกที่จะไปไถรถมาจากโรมิโอ อดีตแฟนเก่า ไอ้หนุ่มลูกเศรษฐี ที่โยนความผิดของตัวเองให้กับโจลินจนโจลินต้องมาติดคุก แล้วพอได้เจอโจลีน โรมิโอก็หลั่งน้ำตาเป็นสายน้ำ ขอโทษขอโพย บอกว่าตัวเองสำนึกผิดไปแล้ว ที่ไปใส่ความโจลีน ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขารักโจลีนมาก เขาไม่น่าทำแบบนั้นลงไปเลย แต่ก็เนื่องจากโรมิโอเป็นคนที่มีสันดานตอแหล โจลีนก็เลยไม่เชื่อคำพูดของโรมิโอ แต่จริงๆแล้ว ความรู้สึกของโรมิโอมันจะเป็นยังไงมันก็ไม่สำคัญสำหรับโจลีน สิ่งที่โจลีนต้องการก็คือรถ โจลีนก็เลยบอกกับโรมิโอว่า ถ้าเธอรักฉันจริง ก็ขอยืมเงินกับรถหน่อยก็แล้วกัน แล้วก็จะบอกเรื่องนี้กับตำรวจนะ แล้วโรมิโอที่อยู่ในโหมดสำนึกผิด ก็ได้ยื่นกุญแจรถกับเงินประมาณ สามหมื่น กว่าบาทให้กับโจลีน แล้วโรมิโอก็บอกกับโจลีนว่า เดี๋ยวฉันจะไปสารภาพความจริง แล้วก็ยอมรับผิดเอง ฉันจะทำให้เธอกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ กลับมาคบกับฉันเถอะนะ แต่พอโรมิโอเงยหน้าขึ้นมา โจลีนก็หายไปแล้ว และพอโจลีนจากไป โรมิโอก็รีบโทรหาตำรวจในทันที ซึ่งโจลีนก็คิดเผื่อเรื่องนี้เอาไว้อยู่แล้ว โจลีนก็เลยให้เออร์เมสได้ใช้ Stand ช่วยก๊อปปี้ลิ้นของโรมิโอ เพื่อดักฟังคำพูดของโรมิโอ คือว่าลิ้นมันทำให้คนเราพูดได้ก็จริง แต่เสียงมันไม่ได้ออกมาจากลิ้นนะครับ ทำไมโจลีนถึงได้ยินเสียงของโรมิโอ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วทำไมลิ้นของโรมิโอถึงไม่แยกเป็นสองแฉก ทำไมโจลีนถึงถือมันมาได้ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ก็ช่างมัน เพราะประเด็นก็คือโรมิโอไม่ได้บอกตำรวจเรื่องของโจลีน แต่โรมิโอไปให้ข้อมูลกับตำรวจผิดๆเรื่องโจลีน เพื่อช่วยโจลีน โรมิโอบอกกับตำรวจว่าโจลีนโทรมาหาเขามาขอยืมเงิน แล้วก็บอกว่าจะหนีไปที่เม็กซิโก แต่จริงๆแล้วโจลีนจะไปที่ฟลอริดา แถมกุญแจที่โรมิโอให้มา ก็เป็นกุญแจของเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัว ไม่ใช่กุญแจรถ ซึ่งประเด็นก็คือ ในโลกนี้จะมีคนธรรมดาสักกี่คนที่ขับเฮลิคอปเตอร์เป็น แต่ไอ้หนูเอ็มเพริโอที่ใบขับขี่ก็น่าจะยังไม่มี ดันรู้วิธีขับมันขึ้นมาซะงั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้โจลีนมองโรมิโอเปลี่ยนไป แต่โจลีนก็ยังทำลายลิ้นของโรมิโอทิ้งเพื่อความชัวร์ว่าโรมิโอจะไม่มีวันบอกตำรวจเรื่องของเธอ เรียกได้ว่า play safe เอาไว้ก่อน เผื่อวันหน้าโรมิโอมันเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา จากนั้นเนื้อเรื่องก็ตัดมาที่บาทหลวงพุชชี่ ศัตรูคนต่อไปก็คือริคิเอลหรือริเคียว ที่หน้าตาดูดีกว่าอุงโกโลหน่อย แต่นิสัยก็เหมือนจะเฮยเฮยริคิเอลมันโวยวายเหมือนเด็กๆ ว่าหนังตามันชอบตกลงมาปิดอยู่ตลอดเวลา มองอะไรก็ไม่ค่อยถนัด คงสู้กับใครไม่ได้แน่ๆ พุชชี่ก็เลยมองมันด้วยท่าทางเหนื่อยใจ จากนั้นเนื้อเรื่องก็ตัดมาที่พวกโจลีน ระหว่างที่กำลังอยู่บนเฮลิคอปเตอร์กันดีๆ อยู่ๆเอ็มโพลิโอก็โวยวายขึ้นมาว่าหนังตามันตกลงมาปิดจนมองอะไรไม่ค่อยเห็น จากนั้นอาการนี้ก็เกิดขึ้นกับทุกคน ทั้งโจลีนกับทั้งเออร์เมสก็เป็นเหมือนกัน โจลีนก็เลยคิดว่าหรือว่าพวกเธอจะถูกศัตรูเล่นงานเข้าให้แล้ว แล้วเออร์เมสที่ประสาทสัมผัสไวก็สัมผัสได้ว่ามีตัวอะไรบางอย่าง เข้ามาในเฮลิคอปเตอร์จากทางหน้าต่าง โจลีนก็เลยกางสแตนเส้นด้ายเพื่อหาตัวศัตรู แต่เส้นด้ายของโจลีนก็จับได้แต่ความว่างเปล่า เออร์เมสก็เลยบอกว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามันมีขนาดเล็ก แล้วก็เคลื่อนไหวได้เร็วมาก โจลีนก็เลยคิดแผนการที่จะหาตัวศัตรูด้วยการกระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์ กระโดดหนีด้วยความเร็วสูง ซึ่งถ้าศัตรูไล่ตามมา พวกโจลินก็อาจจะมองเห็นตัวของมันได้ และวิธีนี้ก็ดันได้ผลจริงๆ เออร์เมสมองเห็นมันแล้ว สิ่งที่ไล่ตามพวกโจลีนมา เป็นแท่งอุบาทสีขาวที่มีใบพัดหมุนรอบตัว แล้วเออร์เมสก็ใช้สแตนต่อยมันจนแหลก แต่ก็ปรากฏว่าพวกมันมีมากกว่าหนึ่งตัว ก็เลยแปลว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบ และพวกโจลีนก็กระโดดตกลงมาบนแม่น้ำ ซึ่งพออยู่ห่างจากตัวประหลาดพวกนี้ ตาของพวกโจลีนก็กลับมามองเห็นได้ดีเหมือนเดิม แล้วพอตั้งหลักได้ เออร์เมสก็หยิบเอาศพของตัวประหลาดขึ้นมาดู ปรากฏว่าตัวประหลาดตัวนี้มันมีเนื้อหนัง มันเป็นสิ่งมีชีวิตไม่ใช่สแตน แต่สิ่งมีชีวิตชนิดนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่พวกโจลีนไม่เคยเห็นมันมาก่อน แล้วในระหว่างที่ทุกคนกำลังงงว่านี่มันตัวอะไรกันแน่ ลิคิเอลก็ได้โผล่มา ซึ่งก็ต้องถือว่ามันมั่นใจมากๆ ที่กล้าโชว์ร่างต้นโผล่มาปะทะกับพวกโจลีนซึ่งหน้า ซึ่งบุคลิกของมันก็ดูมั่นใจขึ้นมากจริงๆ ต่างจากก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่กับบาทหลวงลิบลับ ความสามารถสแตนของลิคิเอลมีชื่อว่า Sky High Sky High เป็นความสามารถสแตนที่สามารถควบคุมสิ่งมีชีวิตปริศนาที่ชื่อว่าล็อตได้ล็อตเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ลือกันว่ามีอยู่จริงในยุค เก้าสิบ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันที่แน่นอน เหมือนประมาณเนสซี่หรือบิ๊กฟุตอะไรประมาณนั้น ว่ากันว่าล็อตสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วมาก ไม่เคยมีใครมองเห็นมันด้วยตาเปล่าได้ทัน มีแต่การบันทึกภาพของมันได้จากกล้องถ่ายรูป หรือกล้องถ่ายวิดีโอเท่านั้น ซึ่งก็ด้วยเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันทั้ง Google Map ทั้งกล้องวงจรปิด ก็ต้องแน่นอนแล้วว่าล็อตมันไม่มีอยู่จริง แต่ว่านี่คือการ์ตูน ก็สมมุติว่ามันมีอยู่จริงก็แล้วกันครับ ในเรื่องบอกว่าล็อตกินความร้อนจากสิ่งมีชีวิตเป็นอาหาร แค่ล็อตบินเข้ามาใกล้ๆเป้าหมาย เป้าหมายก็จะถูกดูดความร้อนไปแล้ว และพอร่างกายสูญเสียความร้อนไป อวัยวะต่างๆ ก็จะมีอาการผิดปกติ เหมือนที่พวกโจลีน หนังตาตกกันหมดยกกลุ่มนั่นแหละครับ โอเคครับ กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อ ลิคิเอลเริ่มมีความสามารถสแตนตอนอายุ สิบหก พวกล็อตก็เลยมาวนเวียนอยู่รอบๆตัวของลิคิเอล ในฐานะที่ลิคิเอลเป็นเจ้านายของพวกมัน แต่ลิคิเอลก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีความสามารถสแตน ลิคิเอลก็เลยไม่เคยออกคำสั่งอะไรกับพวกล็อต แล้วก็ซวย ถูกพวกมันดูดความร้อนไปแทน ลิคิเอลก็เลยมักจะหายใจไม่ค่อยออก แล้วก็มักจะหนังตาตกจนมองอะไรไม่ค่อยเห็น จนกลายเป็นคนที่สูญเสียความมั่นใจไป แต่พอลิคิเอลได้เจอกับบาทหลวง แล้วก็ได้รู้ว่าตัวเองมีความสามารถสแตน บุคลิกของลิคิเอลก็เปลี่ยนไป กลายเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองขึ้นมา ซึ่งก็บังเอิญว่าเจ้าหนูเอ็มโพลิโอนี่ก็เป็นคนที่เนิร์ดพอตัว พอเอ็มโพลิโอ เห็นซากศพของสิ่งมีชีวิตปริศนาที่เออร์เมสฆ่าตาย เอ็มโพลิโอก็คาดเดาได้ทันทีว่ามันคือรอตแต่เนื่องจากว่ารอตเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยังเป็นปริศนาอยู่ เอ็มโพลิโอก็เลยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนัก รู้แค่ว่ามันเคลื่อนไหวได้เร็วมากเท่านั้น เออร์เมสก็เลยหยั่งเชิงโดยการปาหินใส่ลิคิเอล แต่ลิคิเอลก็ใช้ล็อตเบี่ยงหินออกไปได้ แต่เออร์เมสก็คิดเผื่อเอาไว้แล้วเหมือนกัน พอเออร์เมสแกะสติ๊กเกอร์ออก หินที่ปาไปมันก็ย้อนกลับมา แล้วก็กระแทกหน้าลิคิเอลเข้าไปเต็มๆ ลิคิเอลก็จะถอยไปตั้งหลัก แต่ลิคิเอลก็หากุญแจของรถมอเตอร์ไซค์ไม่เจอ ลิคิเอลที่เป็นมือใหม่หัดมั่นใจก็เลยกลับไป เป็นคนที่ลนๆโลกๆเหมือนเดิม แล้วตอนนี้ลิคิเอลก็ลืมที่จะควบคุมพวกล็อต เออร์เมสก็เลยกะจะใช้โอกาสนี้รุกฆาตปิดบัญชีลิคิเอล แต่พอลิคิเอลหากุญแจของรถมอเตอร์ไซค์เจอ ความมั่นใจก็กลับมาในทันที แล้วก็ใช้ล็อตดูดความร้อนจากมือของเออร์เมส จนมือของเออร์เมสบิดเบี้ยวผิดรูปผิดร่าง ส่วนเอ็มโพลิโอก็ถึงกับฉี่ออกมาเป็นเลือด ส่วนโจลินร่างกายยังเป็นปกติดีอยู่ เธอก็เลยรีบพุ่งเข้าไปต่อยลิคิเอล แต่แล้วในทันใดนั้น ขาของโจลินก็เกิดบิดขึ้นมาจนเธอล้มลง แล้วเอ็มโพลิโอก็สังเกตเห็นได้ว่าอุณหภูมิในร่างกายของตัวเองลดลง เขาก็เลยฉี่ออกมาเป็นเลือด แล้วจากความที่เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ เอ็มโพลิโอก็ไขปริศนาออกว่าล็อตเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินอุณหภูมิของสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร แล้วลิคิเอลก็บอกว่าถ้าร่างกายสูญเสียอุณหภูมิไป ร่างกายก็จะอ่อนแอแล้วก็จะป่วย แต่ถ้าก้านสมองสูญเสียอุณหภูมิไป คนคนนั้นก็จะตายไปเลย แล้วลิคิเอลก็สั่งให้ล็อตโจมตีไปที่ก้านสมองของโจลีน ซึ่งโจลีนก็ได้ป้องกันตัวด้วยวิธีการที่บ้าดีเดือดมากๆ โจลีนได้จุดไฟเผาตัวเองเพื่อให้ล็อตไม่สามารถชิงอุณหภูมิไปได้ แล้วก็รีบพุ่งไปต่อยหน้าลิคิเอล แต่ลิคิเอลก็ไม่ยอมแพ้ ลิคิเอลได้จุดไฟเผาตัวเองเพื่อที่จะศึกษาดูว่าร่างกายของคนที่ไหม้ไฟต้องดูดความร้อนตรงไหน ถึงจะสร้างความเสียหายได้ และพอลิคิเอลรู้คำตอบ ลิคิเอลก็ดับไฟ แล้วก็โจมตีเข้าไปในปากของโจลีน เพื่อที่จะดูดความร้อนตรงก้านสมองผ่านทางปาก ซึ่งตอนนี้โจลีนก็ถูกดูดความร้อนไปแล้วนิดหน่อย ตาก็เลยมองไม่เห็น แต่โจลีนก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน โจลีนหุบปาก แล้วก็ใช้ประสาทสัมผัสจากปานรูปดาวที่คอ สัมผัสถึงตำแหน่งของลิคิเอล แล้วก็ต่อยใส่มันอย่างรัว แต่ลิคิเอลก็สู้ไม่ถอยเหมือนกัน ลิคิเอลใช้มือดับไฟที่ต้นคอของโจลีน เพื่อที่จะให้ล็อตสามารถดูดความร้อนจากก้านสมองของโจลีนผ่านทางต้นคอได้ ตอนนี้ก็เลยเป็นการแข่งขันกันว่าโจลีนจะต่อยลิคิเอลจนมันน็อกไปก่อน หรือลิคิเอลจะใช้ล็อตดูดความร้อนจากก้านสมองของโจลีน จนโจลีนตายไปก่อน และผลสรุปก็คือโจลีนเป็นฝ่ายชนะ เพราะมือของลิคิเอลไม่ได้ขัดขวางการดูดความร้อนของล็อต ซึ่งก็บังเอิญว่าลิคิเอลหมดแรงจนไม่สามารถชักมือออกมาได้พอดี โจลีนก็เลยเป็นฝ่ายชนะ แล้วลิคิเอลก็ถามโจลีนว่าที่แกปล่อยให้มือของข้าอยู่บนต้นคอของแกเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือว่าแกคำนวณเอาไว้แล้ว แล้วโจลีนก็ตอบว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ และลิคิเอลก็บอกว่าฉันเพิ่งเข้าใจเดี๋ยวนี้นี่เอง ว่าถึงแม้ว่าแกจะดวงดี แต่ก็ขอให้แกรู้ไว้เถอะ โชคชะตาไม่ได้เข้าข้างแก ที่แกชนะมาได้ก็เพราะว่าแกจำเป็น ต่อการเข้าถึงสวรรค์ของบาทหลวงพุชชี่ต่างหาก ซึ่งตอนนี้เออร์เมสก็รำคาญที่จะฟังคำพูดของลิคิเอลแล้ว เออร์เมสก็เลยชกหน้าของลิคิเอลจนมันสลบไป และแล้วสปอยโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษตอนนี้ก็ได้จบลง ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ